และก่อนหน้านี้นะคะทาง NBT สงขลาของเรามีการเปิดพื้นที่ให้กับส่วนราชการเนี่ยได้มารวมกันบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็จะออกอากาศในห่วงของเดือนกรกฎาคมตอนนี้ลำดับถัดไปเรามีการเปิดโอกาสให้กับส่วนราชการแล้วก็ภาคเอกชนรวมถึงภาคประชาสังคมนะคะได้รวมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีค่ะในการบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
อืม ค่ะ
12 สิงหาคม 2567 ค่ะ และว่าเนี่ยเป็นวันแรกนะคะที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลากรมประชาสัมพันธ์หรือว่า NBT สงขลาเปิดให้หน่วยงานภาครัฐเอกชนแล้วก็ภาคประชาสังคมได้รวมกันบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2567 ที่ห้องสตูดิโอของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาค่ะ สำหรับการบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลก็มีหลายหน่วยงานรวมถวายพระพรนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาสตูลพัทลุงแล้วก็ตรังรวมถึงเทศบาลนครหาดใหญ่การยางแห่งประเทศไทยศึกษาธิการจังหวัดสงขลาธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนแล้วก็ชมรมสตรีอาสารักษาดินแดนเป็นต้นค่ะ
ทางนี้นะคะเทปบันทึกถวายพระพรดังกล่าวเนี่ยเขาจะนำไปออกเผยแผ่ออกอากาศในห่วงวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2567 ผ่านหน้าจอโทรทัศน์ช่อง 11 NBT South แล้วก็ช่อง 2 NBT 2 HD ค่ะ
เรียกว่าเนี่ยเป็นวันแรกแล้วก็ตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะก็จะมีส่วนราชการภาคประชาชนภาคประชาสังคมก็จะมารวมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยการรวมกันบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลนั่นเองนะคะซึ่งก็จะออกอากาศในห่วงของเดือนสิงหาคม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
2567 ผ่านทางช่อง 11 NBT South แล้วก็ช่อง 2 NBT 2 HD นั่นเองค่ะ